สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงทงลงทาหากินหาอยากกันเด้อจ้า แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ อืมพอยายจะมีแห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ ไป มื้อนี้สิ ไปหากินของสูงกันเนาะจ้าเนาะ หาแหย่ไข่มดแดงมึงพี่น้อง เออถ้าเบิ่ง ยายสิได้บ่ ไปรุ่นต่อ <laughs> ยายก็ยังบ่ทันตาทองเนาะจ้าเนาะ ไป ชีวิตไม่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นกันหากินไปอย่างสี่แหละเนาะพี่น้องเนาะไป ปุ่นตาทองก็ยังเร็ว ไป ยายก็ออกแต่เช้าอยู่เด้อจ้าเด้อ คันออกสายมันก็หอนเนาะจ้าเนาะ ยามหอน <laughs> ยามหอนละจ้าเดือนหาแล้ว เดือนห้าแล้วไป ลุ่นมึงเด้อจ้าเด้ อย่างกับท่าน <laughs> ยายก็เจ็บแข้งเจ็บขาเนาะจ้าเบิ่ง ย่างมาทันตาทองตาทองย่างเร็ว ยังนอกปิวเดินอยู่ เจ้าไม่ยังละเท่านั้น หั่งยัง หั่งนกคือหั่งหนู เออผุนตาทองกำลังแย่อยู่เด้อจ้าเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ใครบ่เท้า ฮะ อ๋อ มิจะแม่พี่น้อง ปล่อยออกซะเท้าเอ้ย มันบ่ทันไข่อยู่ เออปล่อยมันขึ้น ไปไปเรื่อยๆ คันสวยมันกะ คันสวยมันมันก็ตื่น แล้วเร็วๆนี่หนาวอันนี้แค่แน่ทั้งเสานี่แค่แน่ มันยังกอดโต้กันอยู่ <laughs> บางทีบ่อื่นน่ะ ไปมันเด้อเสามันสิได้บ่นี่ แถวบ้านมันก็มีแต่ห้างนิดหน่อยเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ไปไกล ยายก็มา ไปบางแล้วก็ไปเรื่อยๆได้อันใดเอาอันนั้นเนาะพี่น้อง ไป เออรอทางมันสิทันเขาบ่ละเท่า เขาขี่รถแลนหาลืมวืนวืนวืน นอกทางก็ บ่ใคร ไปเบิ่งมันสิใครบ่จ้า ไปเรื่อยๆ โอ้ย บ่ได้หาแต่หมู่ยายเนาะจ้าเนาะ หมู่เพิ่นก็หากินหาอยากสู่คนคือกัน อีสานบ้านเฮา คันบ่หาก็บ่ได้กินไป อืมแต่ทอว่าห้างเป็นลำหลามอยู่ห่างบ่ไข่เนาะจ้าเนาะ ปื๊ดห่าง ป๊าดพี่น้อง ห้างเป็นลำหลามอยู่ห่างบ่ไข่ ห้อยเขาจีกแล้วเราว่านั่นเห็นบ่ อืมบ่ได้กินดอกมื้อนี้ ป๊าดมีแต่แม่มันพี่น้อง ปาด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 บ่มีไข่ <laughs> น้องผุนเห็นบ่ ห้างใหญ่มันบ่ถึง สันโพด ผุนตาทองกำลัง หาแง่อยู่มันบ่ถึงดอกเสาผุนเห็นพ่อบ่อยๆผุน เออ เห็นบ่พี่น้องผุน บ่ถึงดอกยังอีกใหม่ตอนหนึ่งผุนยังสิถึง พี่น้อง เราว่าห้างห้างต่ำๆเขาใหญ่ไปเมิดพูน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 เบิ่งไกลๆพูนพูน ไม่สูงมันเอาบ่ได้ติ ได้เท่าใดก็เอาเลยเท่าเอ้ย พอได้กินได้ยาก็เอาไปใคร ไป หาเบิ่งเรื่อยๆ ไปห้างใดก็บ่ใครไปหม่องใดก็บ่ใครเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้อันหนึ่งก็อันหนึ่งเนาะจ้าเนาะ
เก็บผักน้ำพี่น้อง
เก็บผักบุ้งนี่
หาผักหาหยังน้ำ
เห็นบ่
เห็นยอดผักบุ้งงามๆเลย
แย่หมด งามงามงามพี่น้องเห็นบ่เก็บทางเห็นบ่ นี่เออ เอาผักบุ้งเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยผักบุ้งตาหวานได้พี่น้อง
ผักบุ้ง ผักบุ้งแดง กินแต่หวานซ้ำเลยพี่น้อง อืม เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะเถาเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่เท้า เห็นบ่มันกำลังงามพี่น้อง นี่เอาไปผัด กินข้าวเขาแสบๆไปเลย ยาย เฮ็ดกินเฮ็ดอยากอะเป็นกำลังใจให้ยายนี่เนอะจากยายไปหาหยังเนาะเถาเนาะ เออ
ยายใกล้ๆก็บ่ได้เด้อเฒ่าแล้วแก่แล้วพี่น้อง
เออ จะได้ก็สู้ สู้กับยายเนี่ยเด้อเป็นกำลังใจให้ยายเนี่ย
ดูให้พี่น้องเบิ่ง
ไปไปหา แง่มดแดง ตั้ง สามสี่หั่งก็บ่มี อ๋อเท้าเก็บ
แดงบ่ทันไข่พี่น้อง
มดแดงบ่ทันไข่นะ
แถบเฮานี่บ่ทันไข่ปานใดดอก
นะ
แถบของเพิ่นนั่นฝนมันลงก่อน
คันมองคันไข่หลาย คันมองไข่เพิ่นก็เอาก่อนเนาะเพิ่นหูเพิ่นประกันหูนี่เห็นบ่พี่น้อง นั่นเด้องามงามงาม นี่ นี่พี่น้อง อยากสิเก็บสวยตะทองเนาะจ้ะเนาะ นี่ตะทองเก็บข้างหนึ่งอยากก็เก็บข้างหนึ่ง ปื๊ดกำลังงามพี่น้อง เห็นบ่นี่นี่ เออ นี่พี่น้อง อยากสิเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปหาต่อ
สถานนั่น
เอาเท่านี่ก็ได้หลายเติบอยู่ เอองามๆเลยเนาะจ้ะเนาะ เก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ได้พ่อผัดก็เอา เอาทุกอย่างที่กินได้ <laughs> กระเทินได้ออกจากเงื่อนแล้วเนาะเท่า
แม่นแหล้วได้ออกจากเรือนก็เอาซุอย่างแหละเนาะพี่น้อง
ได้อันใดเอาอันนั้นจังว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไป พอได้แจวก็เนาะจ้ะเนาะ
จ้ะจ้ะ
ไป ไปหาหมองเคยไข่ก็สิไปเบิ่ง เนาะพี่น้อง <laughs> ได้พักแล้วก็สิไปต่อ ตาทอง นะโอ้เขามีไม่สาวแย่คือกันเพื่อนว่านี่ดิพี่น้องเอ้ยบ่ทันเพื่อนดอก มื้อนี้อย่าได้กินเหี่ยวกินแต่ผักก็เช้าๆนี่ไม่หอนแนวแย่เพิ่น อืม นี่พี่น้อง แนวแย่เพิ่นน่ะ เฮ้ย ไป หาไปเรื่อยๆเบิ่งมาหามี ยายก็ชินั่งถ่า <laughs> พี่น้องนี่ ต้น บักเน่าอิหยังเพิ่นว่า เน่าโหนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่มันกำลังสุกอยู่ เห็นบ่ กำลังดอกก็มีกำลังหน่วยก็เต็มอยู่ พี่น้องเอ้ยดอกแซวอยู่นี่ นี่ เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้ะเนาะนี่เห็นบ่ เออเอาไป จับมาพริกนี่ นี่พี่น้อง บ่มีนะ ปุ๋ยตัวนี้เอาถุงปุ๋ยเห็ดเอาเนาะจ้ะเนาะ ถุงปุ๋ยเห็ดแมงมีแง่ไข่มดแดง น้อง โอ้ยัง ออบถีบเลยตั้งแต่บานตะเพชรโจดว่าตกบานหัวหน้า <laughs> เออ พี่น้องบักทั่วแห่ตัวนี้ แกเมดมาประทานก็จะไปกินเมียงตี นี่มาพอพระอีทอนล่ะเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ อืม เก็บเอางามๆ อีหลีเนาะพี่น้อง ไปบ่ได้แนวหนึ่งก็แนวหนึ่ง <laughs> ตาลายต้นเก็บบ่หยอดแกมันทีเท่า โอ้ย
มันยอดน้อยครับพี่น้อง
เออหยอดจำนี่เลยมันเจียวเสบเท่านี่เห็นบ่ นี่ นี่ เห็นบ่ พี่น้องกำลังหยอดกำลังเจียวเสบกำลังมัน อ๋อ เห็นบ่ ทึ่งๆนั่น เออนั่นไปพูนต้นไม้ไปเรื่อยๆหลายอยู่ด้วยจ่าเด้อ พูน พูนเจ้าพูน พูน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  ตาลายติ <laughs> เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ งามงาม นี่ เออ เออ ไปเดี๋ยวพ่อแจวก็เอาฮะ
แค่บ่หมดดอกพี่น้อง
อ๋อมาประทันปงหัวขา เออเอามึงเช้าเอาอันนี้ต้อยมึง
มันสิบ่ถึง
นั่นอุ้ยมันหล่นพี่น้องเอาไปถึงเด้ออยาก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  เออเห็นบ่ ปงหัวขานี่ เขาเรียกมังหวดขาเด้อจ้าเด้อ แต่ท้องว่าเมียอยาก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  หาหยังมาว่าต่อยให้ <laughs> อยากอยากอยากเห็นบ่ นี่ มาพอของดีเดี๋ยวเอาไปถึงตีพี่น้องเอ้ย ปุ่นแต่ท้องไปเก็บสังฝุ่น เสียบ่
พอหายอยากหวานหวาน
<laughs> โอ้ยพี่น้อง เปิดงามๆเนาะจ้ะเนาะ อืมแซ่บเนาะสาวเนาะ
หวานดี
อืมมาไปถึงเนาะ หวานเลยพี่น้องเด้อเอาไปถึง อืม จะจองไปเหงื่อล่ะอุ้ยพี่น้อง ห้างนี่จะได้จะเอาได้เท่า อือ อ๋อ ป้าดหัวเขาแย่เลยที่เท่าอุ้ยห้างนี่เดี๋ยวห้างเดียวนี่พอเลยกันเขามาแย่เท่า เออ เออยายบ่หูซูมเลยจ้าเด้อ ปืด จะได้หน่อยจะได้เจ้าจะเอาได้เท่า เอาใหม่มายิงนะ ปืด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 ให้มันหมานเนี่ยเด้อเดี๋ยวห้างนี่พอใจเลยค่ะแม่นมันไข่เนาะเท่าเนาะ เออพี่น้อง เดี๋ยวพอให้ตาทองมาที่เบิ่ง เออปืดห้างบักใหญ่เลย ไก่ยายไปไก่ตาทองบ่ได้เด้อจ้าเบิ่งเป็นน้ำ ยายยันตกโดม เอ้ยมันลมมันขูออกโคบโคบเลยตาทองว่ะ อือ คันขึ้นได้เนาะไปหาเอาพ่อดีเลยเถาเอ้ย นั่นนั่นเห็นบ่เออ โอ้ย มันมันมันมีอยู่ โอ้ย เห็นบ่มันกอดกั้นเองแต่งเลยแม่เฒ่า แต่เหลือต้นคู่อ๋อมาดอกเมืองพอมาพอ นี่พี่น้องเห็นบ่ได้อยู่ เอ้ยว่าแต่สิบ่ได้กิน อาหารสูงได้กินคือเก่าเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ อ๋อนั่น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 เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยเหียจับเออเอาลงมาเออน่ะ
ก็แขนเสีย
ไปมาต่อนะ เออไปเบิงเบิง น้อง ตาทองแง่มือแดง นานมีอยู่นะจ๊ะเนาะ มาเถามามาเท่มาเท่ มามาแล้วมาแล้ว น้องนี่
เนาะง่วมเลย
นี่เอาง่วงปุ๊บปุ๊บเอา นี่ ไข่เขามัน
ใครเขาวันไหน
อืม คืออื่นไข่ดีมัน <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย แต่ท้องกะเฮ็ดสมัยเก่าคือเก่าเลยเด้อจ้านี่ใส่น้ำ เดี๋ยวนี้หมูเพิ่นใส่แป้งเนาะเจ้าเนาะแต่ตาทองใส่น้ำสมัยเก่ายังเป็นสมัยเก่าอยู่เด้อจ้า ที่เท่านี้
เปลี่ยนใหม่ใหม่พี่น้องมันสิเป็นจะได
อืม เดี๋ยวมันจะได้ตัวสูงมันบ่ ไปบัดนี้
เออ
เออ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  อุ้ยเท่าตาเหลือง เท่าเหลือง <laughs> ไป บ่ยานมาถึงอยู่พี่น้องเอ้ยยานไม่หักเออ บ่หาไม้มาดามเท่าเอ้ย อ๋อ อ๋อ ไปแง่ตัวนั้นเลยเด้อจ้าเด้อ ไป ไก่บ่ได้มันตัวขี้ต้มมันมีหนามเนาะจ้าเนาะเอา ลุยถึงบ่เท่า ขึ้นไป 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 โอ้ยถึงอยู่เด้อจ้าเด้อโอ้ โอ้ เห็นบ่ยายบ่หูซูมเด้อนั่น ปื๊ด ไปเบิ่งไกลๆอีกก่อนเด้อจ้าเด้อไอ้เฒ่า โอ้ยพี่น้องโอ้ยได้ซำนี้ก็พอใจแล้วอู้ เอเล่เลยไว้อุ้ยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เออ เบิ่งยาวๆไปเลยเด้อจ้าเด้อ นี่พี่น้อง ปุ่นมีหัวนก ไม่จืดเออ พี่น้อง อ๋อ ตีมันเตะแห้งๆเลยเถาเด้อ ปื๊ดลงขู่ๆเลย เออ ฮะ ยันไม่หักนะ ปืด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 เอาลงมาแล้วเอาลงมาแล้วจะท่องว่ายันไม่หัก ปืดปืดปืด ลงมาแล้วเด้อจ้า ปืดได้ถ้วยหนึ่งเลยตีเถา ใครยังล่ะ
ไข่น้อยไข่ไง
ใครหน่อยใครใหญ่นะปืดเอาไปเทไปเท พี่น้องให้เบิ้งเบิ้งไกลๆด้วยจ้าเด้อ
แล้วแต่มันครบครับ
เออ ไม่อันนี้ดิ เออนั่นพี่น้องเฮ้ย อุ้ย เกยเกยเกยอ๋อ อุ้ยมันหอนแห้งมันกันนี่ตี เอาใจออกด้วยจ้าใจออก ใจออกใจออกใจออก ใจออก ใจออกยากยากที่ไข่มัน ใจออกใจออกเออ เดี๋ยวมาหลูดออกเนาะจ้าเนาะเออหลูดออกปล่อยเอาเต็มไข่มันนี่พี่น้อง ปื๊ด แต่ท้องไปแย่อีกรอบสองเนาะจ้าเนาะ มันกำลังแตก รอบสองตาทองด้วยจ้าเด้อ เออเออเออ แตกเมื่อไรด้วยจ้านั่นเอา เอาลงมาเบิ้งด้วยเถาเบอร์บัดนี้ <laughs> บัดสิหมานบ่ยากมาพ่อห้างไง พี่น้อง นั่น โอ้หักกึบ กึบบัวโอ้ยไม่หักอะพี่น้อง <laughs> มันอ่อนดิ มามามาเออเหียหน่อยพอตะทองว่ะโอ้ย นี่พี่น้อง อืม ปืดหอนละหอนละฮะ นี่นี่ อืมนี่พี่น้อง เห็นบ่น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปท้ายอันนี้ก่อนเอาเอากระจายเอาท้ายไปได้กะเทลงเลยปึ๊บเอออันนั้น
โอ้ยมันทายบ่ได้
นี่ ปล่อยออกอีกเด้อจ้าเด้อ <laughs> นี่พี่น้องหมานหมานอยู่เออ หาจน เอเล่จะค่อยมาพอเอามองห้างเดียวนี่เออ พี่น้องมาหอนเฮือนเลยเนาะจ้าเนาะ นี่ เอ๋อ จบเพิ่งเท้า เห็นบ่พี่น้องนานปืดงามงาม อืมบ่เตสิบ่ได้เนาะเฒ่าได้คือเก่าเนาะปืดหมานหมานอยู่ อืม มาหอนเฮือนแล้วยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ จบคลิป ไปหาแยงมดแดงกับเก็บผักไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้าเดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า แฟนครับสุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนให้ร่ำให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อจ้ารวยรวยทุกคนเด้อจ้าแฟนครับยาย สุผู้สุคนทั้งทั้งในหรือต่างประเทศให้รวยรวยรวยจ้า ทั่วโลกเนาะเถา